เปิดบ้านวิศวะลาดกระบัง 2025 สุดยิ่งใหญ่ เรียนรู้จริงทำจริงโชว์นวัตกรรม ทำเวิร์กช็อปและการแข่งขันระดับประเทศ รู้ลึกทุกหลักสูตรสู่คณะในฝัน จุดไฟเสริมไอเดียสู่เส้นทางวิศวกรแห่งอนาคต